ป้าแดงก็ตาไม่ค่อยดีตอนแรกมันเป็นต้อต้อกระจกอายุเจ็ดสิบสามแล้วค่ะ ป้าแดงก็ไปหาหมอตอนแรกก็เป็นต้อหินต้อกระจกคราวนี้หมอเขาบอกว่าเออไปลอกไปลอกตามาแล้วหมอให้ลอกตาเปลี่ยนเปลี่ยนเลนตาใหม่อ่ะคราวนี้พอมาอยู่มาอีกประมาณสองปีอ่ะ มันกลายเป็นต้อหิน เออมันต้อหินพอดีว่า อ่าออนซอนก็มีไอ้กาแฟเนี่ยป้าแดงก็เลยสั่งมากิน กินกินทุกวันแล้วค่ะ กินทุกวันทุกวันแหละกินมาก็สองปีกว่าเนาะประมาณนั้นแหละสองปีกว่าทีนี้ช่วงโควิด โควิดรุ่นที่รุ่นที่สองอ่ะ ก็ไปหาหมอเขาก็ตกใจเขาบอกตาป้านี่เลยอ่ะเขาตกใจเลยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงถ้าตาเราอย่างนี้ เขาบอกว่าเออป้าตาดีขึ้นเนาะไม่เป็นต้อหินแล้วว่าเงี้ย ป้าป้าแดงก็เลยดีใจโอ้ดีใจบอกเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกสงสัยป้าแดงเออสงสัยป้าแดงจะไม่เป็นน่ะวนิพกแล้วว่างี้
อืม
ปกติมันจะรักษาไม่ได้นะคะต้อหินน่ะมันจะ
อ๋อ
ผ่าตัดไม่ได้ อ่าผ่าตัดไม่ได้นอกจากหยอดยาเขาบอกว่าป้าป้าไม่ต้องไม่ต้องยายาไม่ต้องใช้แล้วเนาะว่าเงี้ยโอ้โหดีใจไม่ไหวแล้วโอ้ป้าหยุดยาเลยนะว่าเงี้ยเออดีใจโอ้โห
อืม
เรานี่ตาไม่บอดแล้วเนาะคิดดีใจมากเลยอ่ะโอ้โห มันเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ เนาะ เออจริงไหม
ดีใจด้วย
ถ้าตาเรา